สวัสดีครับก็กลับมาพบกับ KruTum Official นะครับกับ ทิปสคูล นะครับใน อี พี สอง นะครับ อี พี นี้เราจะมาเรียนรู้การสร้างแบบสอบถามแล้วก็ข้อสอบออนไลน์นะครับด้วย Google Form สำหรับคุณครูนะครับคุณครู เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ คุณครูจะต้อง นะครับคุณครูที่จะ ทำข้อสอบออนไลน์นะครับแล้วก็แบบสอบถามเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งจะต้องมีสิ่งหนึ่งครับนั่นก็คือ อีเมลนะครับอีเมลของ Google นะครับ <coughs> ซึ่งตัวอีเมลของ Google เนี่ยคุณครูก็ไปสมัคร สมาชิกของ Google ได้เลยนะครับจากนั้นก็ล็อกอินเข้าสู่ระบบนะครับเปิด เว็บเบราว์เซอร์นะครับเป็นของ Google Chrome ขึ้นมานะครับแล้วก็ ล็อกอินเข้าไปนะครับในที่นี้ผมล็อกอินเข้าไปแล้วนะครับเมื่อล็อกอินเข้าไปแล้วนะครับคุณครูก็ให้สังเกตดีๆครับมันจะมี สัญลักษณ์นะครับเป็นจุดเก้าจุดนะครับเก้าจุดอยู่นะครับให้คุณครูคลิกที่ตรงจุดเก้าจุดตรงนี้แหละครับ คลิกแล้วเลื่อนหาคำว่า Drive นะครับ เมื่อเลือกคำว่า Drive เสร็จแล้วนะครับคุณครูก็จะได้ เข้าไปใน Drive นะครับของคุณครูนะครับซึ่งตัว Drive นี้ก็จะมีงานมีอะไรก็แล้วแต่ของเราที่สร้างมานะครับส่วนใครที่สมัครใหม่หรือยังไม่ได้มีการเอาอัปโหลดงานขึ้นมาไว้นะครับก็ก็ยังไม่มีอะไรนะครับตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ เปล่าๆนะครับซึ่งของผมเนี่ยก็ใช้เวลาใช้มานานแล้วนะครับก็จะมีเยอะหน่อยก็จะรกหน่อยนะครับ เมื่อคุณครูเปิดเข้ามาสู่ Drive ได้แล้วนะครับก็ไปเลือกคำว่าใหม่ครับ คือเครื่องหมายบวกนะครับใหม่ ครับตรงนี้นะครับ เมื่อบวก กดคลิกบวกนะครับหรือใหม่นะครับแล้วจะมีเมนูเด้งขึ้นมานะครับให้คุณครูเลือกไปที่เพิ่มเติมนะครับจากนั้นเลือกคำว่า Google Form นะครับ ตัว Google Form จะเด้งขึ้นมาให้กับเราเมื่อเราเราทำการเลือกแล้วนะครับทีนี้เราก็จะมาเริ่มการสร้างแบบสอบถามกันเลยนะครับ ขั้นแรกครับเมื่อคุณครูเลือก Google Form ขึ้นมาแล้วนะครับเรา Google Form นี่ก็จะให้เรากรอกนะครับตามรายละเอียดนะครับ ขึ้นมาเลยนะครับง่ายๆนะครับไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับอันแรกเลยนะครับเราไปที่ฟอร์มไม่มีชื่อนะครับตรงนี้เราก็ไปตั้งชื่อฟอร์มให้กับมันนะครับว่าเรา จะทำการทำแบบสอบถามเรื่องอะไรนะครับเช่นผมจะทำแบบสอบถามเรื่องการเรียนการสอนนะครับอ ของโรงเรียน ของโรงเรียนอะไรก็ระบุไปเลยนะครับ จากนั้น คลิกที่คำอธิบายแบบฟอร์มแล้วก็ เราก็กรอกเข้าไปครับว่าเราต้องการ อธิบายว่าอะไรแบบฟอร์มนี้เป็นแบบฟอร์มอะไรแบบสอบถามของ โรงเรียน อะไรก็ว่ากันไปนะครับ จากนั้นก็มาสู่ ในช่วงของคำถามที่จะต้องทำเป็นแบบฟอร์มแล้วนะครับเราสามารถที่จะใส่ข้อมูลลงไปตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ จะสังเกตได้ว่าเมื่อทำการพิมพ์เสร็จแล้วเนี่ย เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับมัน Google เนี่ยมันจะทำการเซฟให้กับเราโดยอัตโนมัตินะครับเราไม่ต้องไปบันทึกเราไม่ต้องไปเซฟเลยนะครับ เมื่อถึง เวลาเราพิมพ์ไปสักครู่หนึ่งมันก็จะเซฟให้กับเรานะครับเราจะสังเกตได้ว่ามันจะไม่มีปุ่มเซฟเลยนะครับนั่นก็นั่นก็คือ Google จะเซฟให้เราอัตโนมัตินะครับ ทีนี้เรามาดูตรงนี้ครับตรงซ้ายนะครับ ตรงซ้ายจะมีคำว่าฟอร์มไม่มีชื่อนะครับเราก็สามารถที่จะตั้งชื่อฟอร์มนี้กับมันได้นะครับโดยการคลิกที่ตรงนี้แหละครับมันจะ Active ต้องให้ตรงกับแบบฟอร์มของเราเลยที่ที่เราได้ทำการพิมพ์เมื่อสักครู่นี้นะครับถ้าคุณครูจะเปลี่ยนชื่อก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้เลยนะครับแต่ทีนี้ผมอยากให้มันชื่อเดียวกันก็ให้มันชื่อเดียวกันนะครับอ่าเดี๋ยวนี้เรามาตั้งคำถามสำหรับการที่เราจะทำเป็นแบบสอบถามนะครับเราจะตั้งคำถามคำถามมีอะไรบ้างแล้วก็คลิกไปที่คำถามเลยนะครับ คำถามไม่ระบุชื่อนะครับเราก็พิมพ์ได้เลยว่า ชั้น โรงเรียน สมมติว่าตั้งคำถามไปเลยโรงเรียนของท่าน จัดการเรียนการสอน รูปแบบใด รูปแบบใด นะครับ ทีนี้ได้คำถามแล้วเราก็มาเลือกคำแล้วก็มากรอกคำตอบนะครับมาคลิกที่ตัวเลือกที่หนึ่งครับ ตัวเลือกที่หนึ่ง ทีนี้การเลือกคำตอบเนี่ย เราสามารถที่จะออกแบบให้มีการตอบแบบหลากหลายนะครับ จะเป็นลักษณะแบบตัวเลือกจะเป็นลักษณะแบบไหนก็ได้นะครับให้เราเลือกตรงนี้ครับ เราเลือกตรงนี้ ตัวเราสามารถที่จะเลือกได้ว่า จะเป็นการตอบแบบไหนนะครับคนที่จะเข้ามาตอบเราจะให้ตอบแบบไหนถ้าเราต้องการให้เขาตอบเป็นแบบข้อความเราก็เลือกคำตอบสั้นๆหรือตอบแบบย่อหน้าก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับหรือจะเป็นแบบเลือกหลายหลายตัวเลือกหรือจะเป็นแบบช่องทำเครื่องหมายติ๊กเอาหรือ เลื่อนลงนะครับหรือจะเป็นลักษณะแบบ drop down หรือเลื่อนลงนะครับเราก็สามารถที่จะเลือกได้เลยหรือจะเป็นลักษณะแบบให้อัปโหลดไฟล์นะครับให้ ใช้สเกลเชิงเส้นนะครับในการตอบหรือเราสามารถที่จะออกแบบการ การตอบคำถามของของอผู้ตอบคำถามเราได้เลยในที่นี้ผมจะเลือกคำว่าหลายตัวเลือกนะครับเพื่อจะเป็นการติ๊กเลือกว่าจะเอาแบบไหนนะครับแบบแบบไหนมี ดี แอล ที วี นะครับสมมุตินะครับ อี แอล ที วี หรือถ้าอยากได้เพิ่มเติมก็คลิกตรงที่เพิ่มตัวเลือกเพิ่มเติมเข้ามานะครับ อ่า ดี แอล ไอ ที อ่าหรือจะเป็น พี บี แอล นะครับ หรือจะเป็น บี บี แอล นะครับอ่าเนี่ยครับเราก็สามารถเพิ่มไปเพิ่มได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยไปนะครับ นี่คือจบข้อที่หนึ่งนะครับ ในข้อที่หนึ่งนี้เราสามารถแต่งลูกเล่นให้กับมันได้โดยการใส่รูปภาพได้ด้วยนะครับ โดยการเอาเมาส์มาชี้ที่ตรงกลางระหว่างคำถามและก็ตัวเลือกนะครับของคำตอบนะครับ เราก็สามารถที่จะ อัปโหลดรูปภาพได้เลย หรือเอาจากกล้องของเรา หรือเอาจาก ยู อาร์ แอล เอาจาก Photo เอาจาก Google Drive หรือจาก Google ค้นรูปนะครับ เราก็สามารถเลือกได้เลย หรือเราจะอัปโหลดรูปนะครับ เรียก ดูนะครับ อ่าแล้วก็ไปเลือกรูปที่เรา เลือกไว้นะครับอ่าเช่นนี้ครับ หลอดไฟนะครับ เมื่อได้นะครับ มาเสร็จแล้วนะครับ รูปมันก็จะไปขึ้นให้กับของเราโดยอัตโนมัติเลยนะครับ ก็เป็นการ เสร็จแล้วหนึ่งข้อนะครับนี่คือการทำแบบสอบถามนะครับ แล้วก็ถ้าเราจะทำแบบสอบถามในข้อที่สองนะครับ เราก็สามารถ ก่อนที่เราจะไปถึงข้อที่สองนะครับ เราสามารถที่จะแก้ไขนะครับ เปลี่ยนแปลง ตัวเลือกนี้ได้ได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะทำซ้ำนะครับ โดยการทำสำเนาของข้อนี้ขึ้นมาแล้วก็แก้ไขได้ หรือต้องการหรือถ้าเราทำผิดพลาดเราอยากลบนะครับ เราก็สามารถลบได้ ถ้าต้องการที่จะให้เป็นคำถามนี้เป็นคำถามที่คุณครูคนที่เข้ามาตอบจำเป็นจะต้องตอบไม่ตอบไม่สามารถที่จะไปข้ออื่นหรือหน้าอื่นได้ ให้เราคลิกเลือกคำว่าจำเป็นนะครับอ่ามันก็จะมันก็จะขึ้นเป็นดอกจันให้สำหรับคนที่เขาเข้ามาเข้ามาตอบเราเขาจะมันจะขึ้นเป็นดอกจันให้กับเราสีแดงๆนั่นหมายความว่าคำถามนี้จะต้องตอบถ้าไม่ตอบไม่ได้นะครับ สามารถที่จะเพิ่มคำอธิบายหรือแสดงลำดับขั้นของตัวเลือกได้นะครับอ่า ต่อไปเราจะทำข้อที่สองนะครับ ข้อที่สองอ่าแล้วก็มากด บวกนะครับ อยู่ด้านข้างนี้เป็นการเพิ่มคำถามนะครับอ่ามันก็จะเป็นคำถามข้อที่สองอ่า โรงเรียนของท่านมีกี่ชั้นเรียนอ่า อ่า โรงเรียนของท่าน สอนในระดับใด บ้างอ่า ประถม มัธยม อ่า มัธขยายโอกาสอ่าสมมตินะครับนี่ คุณครูก็สามารถไปออกแบบหรือดีไซน์คำถามของคุณครูได้นะครับอ่าผมยกตัวอย่างสองข้อนะครับอ่าสามารถที่จะเพิ่มรูปภาพแล้วก็เพิ่มรายละเอียดของชื่อของรายละเอียดแต่ละอันได้นะครับ แล้วก็สามารถนำเข้าคำถามของข้อถามอื่นๆได้นอกนอกจากนั้นยังใส่วิดีโอได้ด้วยนะครับ แล้วก็ยัง เพิ่มในส่วนของ คำอธิบายหรือเป็นเพิ่มหน้านะครับ สมมติว่าเรามีส่วนในการแบบสอบถามของเรามีมีหลายมีหลายส่วนมีหลายตอนนะครับอย่างเช่นผมทำแบบสอบถามสามตอนนะครับ เราก็สามารถทำได้โดยการเพิ่มตรงส่วนนะครับเข้าไปอ่าก็จะเป็นตอนที่สองนะครับเนี่ยสมมติตอนที่สองนะครับเกี่ยวกับ ครูนะครับ เกี่ยวกับบุคลากรเนี่ยอย่างนี้ครับเราก็สามารถเพิ่มได้นะครับคำอธิบายได้ แล้วก็กดบวกเพื่อเพิ่มคำถามนะครับ ก็บุคลากรของท่าน ท่าน มีกี่ มีกี่คน บุคลากรของท่านมีกี่คนนะครับ สามารถเลือกแบบคำถามแบบสั้นๆให้ตอบได้นะครับ เป็นตัวเลขนะกำหนดเป็นตัวเลขหรือข้อความได้นะครับ เราก็ให้กดให้เลือกเป็นตัวเลขนะครับ เขาก็จะตอบมาเป็นตัวเลขให้กับเราจำเป็นไหมจำเป็นนะไปต่อไปข้อที่สอง นะครับ เกี่ยวกับ จำนวนนักเรียนอย่างนี้นะครับ จำนวนนักเรียน ก็สามารถที่จะตอบได้เป็นตัวเลขอย่างนี้นะครับเป็นต้นนะครับ ก็ลองไปฝึกทำดูนะครับสำหรับผมก็จะขอยกตัวอย่างสอง สองตอนนะครับ เราสามารถใส่เป็นชื่อของเราให้ให้ให้เขาได้กรอกชื่อได้ด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่นตรงนี้นะครับ ผมจะเพิ่ม ส่วนนะครับ เพิ่มส่วนขึ้นมา เป็นส่วนแรกนะครับ แล้วก็ ให้เขา ใส่ชื่อนะครับ ชื่อ สกุลใส่ชื่อสกุลก็เป็นแบบตอบสั้นๆนะครับ ตอบสั้นๆเป็นข้อความเนี่ยทาง Google มันจะอัตโนมัติเลย ถ้าเกิดเราทำเราพิมพ์เข้าไปอย่างเงี้ย มันจะเรียนรู้แล้วก็อัตโนมัติให้กับเราเลย ใส่ไปอายุนะครับ อายุ ตอบสั้นๆ ก็สามารถเลือกเป็นตัวเลขหรือข้อความได้นะครับ แล้วก็ข้อที่สามคือ ประสบการณ์ ในการเรียนการสอนในการสอน อย่างนี้นะครับ เป็นต้นนะครับ ก็ตอบเป็นสั้นๆนะครับ เป็น อย่างนี้นะครับ สามารถที่ตอบ ให้ตอบได้สั้นๆว่ากี่ปีก็ว่ากันไปนะครับ ใจจำเป็นเนี่ยเราก็จะได้มาสามส่วนนะครับที่ที่เกี่ยวข้อง ทีนี้เมื่อทำการทำเสร็จแล้วเราออกแบบเสร็จแล้วเราสามารถที่จะเปลี่ยนสีนะครับ โดยการที่ไปเลือกปรับแต่งธีมนะครับ อยู่ตรง ด้านซ้ายนะครับออยู่ตรงด้านขวานะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ปรับแต่งธีมได้ แล้วก็ดูมุมมองของของคนที่เขาจะเข้ามาดูเป็นมุมมองคนอื่น แล้วก็สามารถที่จะปรับแต่ง รายละเอียดของเกี่ยวกับการนำเสนอของเราได้ด้วยนะครับเราเรามาดูทีละอันนะครับ เรามาดูที่ร้าน อันแรกเลยเรามาดูตรงนี้นะครับปรับแต่งธีมนะครับเราสามารถเลือกธีมสีและเลือกรูปภาพได้ด้วยนะครับเราอยากได้รูปภาพเป็นแบบภาพหัวไหนแบบนี้ผมต้องการแบบนี้นะก็เลือกเอานะครับอ่าก็ได้ เลือกรูปภาพเสร็จ ปั๊บอ่า เมื่อเลือกได้แล้วนะครับก็คลิกคำว่าแทรกนะครับแทรกมันก็จะเปลี่ยนให้กับเราทันทีนะครับอ่าด้านเนี่ยครับ หรือเราจะเปลี่ยนสีนะครับเป็นสีอื่นนะที่เราต้องการนะครับอยากได้สีแบบไหนเราก็สามารถเลือกได้นะครับเลือกได้เลยนะครับสีเข้มๆหน่อยนะครับเพิ่มเข้าไป หรือสีพื้นหลังนะครับเราก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนสีให้กับเพื่อความสวยงามของแบบสอบถามของเราได้นะครับเปลี่ยนได้ ตัวแบบตัวอักษรก็สามารถปรับเปลี่ยนได้เป็นทางการแบบขี้เล่นเป็นขี้เล่นหน่อย หรือจะเป็นแบบ เป็นทางการนะก็ว่ากันไปนะครับเราก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ อ่าเรามาดูที่มุมมองแสดงตัวอย่างนะครับตรงรูปตาตรงนี้นะครับตรงรูปตานี้ก็จะ แสดงสถานะเวลาเราส่งให้กับคนอื่นนะครับว่าเมื่อเราส่งให้คนอื่นดูแล้วเขาเข้ามาดูแล้วเขามันจะเป็นรูปแบบไหนอย่างนี้นะครับอ่าเห็นไหมครับนี่คือส่วนที่หนึ่งถ้าส่วนที่สองก็คือถัดไปอาจจะจะถัดไปไม่ได้เพราะว่าเรากำหนดเป็นจำเป็นให้กับมันนะครับดังนั้นเมื่อจำเป็น ดอกจันเนี่ยคือจำเป็นเราจะต้องกรอกก่อนนะครับกรอกก่อนแล้วก็ใส่อายุเข้าไปก่อนนะผมจะลองกรอกเข้าไปนะครับ อายุต้องใส่เป็นตัวเลขนะอ่าห้าสิบสอง นะครับ ประสบการณ์สิบสองปีถัดไปอย่างนี้ครับนี่คือตัวอย่างนะครับแล้วก็สามารถที่กรอกอ่าจำเป็น ดี แอล ที วี ประถมอ่าถัดไป บุคลากรท่านมีกี่คนหก ห้าคนจำนวนนักเรียนหกสิบห้าอ่าอย่างนี้นะครับก็กดส่งนี่คือ ก็จะได้อย่างนี้นะครับอ่าทีนี้เรากลับมาดูของเรานะกลับมาดูของเราในการออกแบบอ่าสังเกตดูว่าจะมีเมื่อเราทำการกรอกข้อมูลเข้าไปแล้วเนี่ยจะมีคนเมื่อเรากลับมาเนี่ยสังเกตตรงนี้ครับ อ่าการตอบกลับเนี่ยครับ จะมีตอบกลับมาแล้วหนึ่งคนเมื่อสักครู่นี้เราทำการทดสอบเรามาคลิกดูครับการตอบกลับ แหมเมื่อมาถึงการตอบกลับเราจะเห็นว่ามันจะมีลักษณะของ คนที่เขาตอบมาให้กับเรานะครับเป็นการดูคำตอบของคนที่ตอบมาให้กับเราว่าเขามีชื่ออะไรบ้างอายุเท่าไหร่ประสบการณ์ในการสอนเท่าไหร่นะครับเขาตอบว่า ดี แอล ที วี เนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยมีคนตอบมาหนึ่ง หนึ่งคนเองนะครับก็จะได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะมีกราฟให้ดูนะครับให้กับเรานะครับมีข้อมูลที่เป็นคนตอบมาถ้าเกิดมีคนที่สองตอบมาคนที่สามตอบมาคนที่สี่ตอบมาข้อมูลก็จะใส่เข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเราสามารถที่เข้าไปดูใน ชีตได้ด้วยนะครับโดยการกดตรงสร้าง spreadsheet ตรงนี้ครับ อ่าตรงนี้สร้าง spreadsheet ตรงนี้สามารถที่จะกดเข้าไปดูได้เลยนะครับแล้วก็สร้าง spreadsheet สร้างขึ้นมา คำถามว่าเมื่อเราสร้างเสร็จทั้งฟอร์มแล้วก็ทั้ง spreadsheet มันจะไปอยู่ตรงไหน มันก็จะไปอยู่ใน Google Drive ของเรานะครับ ในตรงนี้แหละนะครับ มันจะไปอยู่ใน Google Drive ของเรา เมื่อที่ต่อไปเราเปิดเราก็สามารถเปิดที่ได้ที่ Google Drive ได้เลยนะครับยกตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้แบบสอบถามหาเยอะหน่อยครับ เพราะว่า ของผมทำไว้เยอะนะครับ อยู่ตรงไหนแบบสอบถาม ค้นหานะครับ เนี่ยครับแบบสอบถามตรงนี้เนี่ยมันยังไม่มีชื่ออยู่ตรงนี้อยู่นะครับ สร้าง ชีตใหม่มันก็จะมาปรากฏอยู่ในไดรฟ์ของเราเลยทันทีนะครับ อย่างเช่นตรงนี้ครับเราจะได้ข้อมูลสามารถเราก็สามารถที่จะไปเปิดดูในไดรฟ์ของเราได้นะครับ อันนี้เราผมขออนุญาตปิดไปก่อนนะครับ จากนั้น เมื่อเมื่อเราทำการอออกแบบคำถามหรือคำตอบของเราเรียบร้อยแล้ว เราจะส่งให้กับ เพื่อนๆของเราในการตอบแบบสอบถาม เราก็สามารถกดที่คำว่าส่งได้เลยนะครับ เมื่อส่งแล้วเราสามารถที่จะมาเลือกนะครับ มาเลือก ส่งถึงอีเมลอีเมลใครนะครับ เราสามารถหรือเอาคลิกเลือกที่ลิงก์นะครับ คลิกเลือกที่ลิงก์ตัวนี้นะครับ ตรงนี้หรือจะเลือกที่ฝังนะครับฝัง ฝังไว้ใน เอช ที เอ็ม แอล นะครับ เราสามารถที่เอาไปฝังในเว็บไซต์ของเราได้เลยนะครับ หรือใน Google Site ก็ได้นะครับแต่นี้ในที่นี้เราสามารถที่จะเลือกเอาตรงตรงกลางตัวกลางตัวโซ่ตัวนี้นะครับ แล้วก๊อปเอาลิงก์เนี่ยครับตัวนี้ เอาไปให้เพื่อนเรานะครับก๊อปลิงก์ส่งไปให้เพื่อนเราในใน ไลน์ ใน Facebook หรือในแชทในอะไรก็ได้นะครับ ส่งไปให้เขา ตอบคลิกเลือกตอบมาให้กับเรานะครับ แต่ในที่นี้สังเกตดูดีๆว่ามันจะยาวยาวไปนะครับ กว่าจะยาวไปเนี่ยมัน คนทุกคนก็คงไม่ชอบนะอะไรยาวๆนะครับ เราสามารถที่ตัดให้มันสั้นลงได้ด้วยโดยการติ๊กคำว่าตัด ยู อาร์ แอล ให้สั้นลงนะครับ มันก็จะสั้นลงนะครับ เมื่อสั้นลงแล้วเราก็มาคลิกนั่นเลือกนะครับ แล้วก็กด คอนโทรล ซี นะครับ เพื่อการคัดลอกนะครับ กด คอนโทรล ซี เพื่อการคัดลอก หรือกดตรงนี้นะครับ คลิกปุ่มคัดลอกนะครับ แล้วเอาไป วางไว้ใน แชทของเราหรือใน ไลน์ ของเราเพื่อที่จะส่งให้กับเพื่อนของเราได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมจะวางไว้ใน โน้ตนะครับ Notepad นะครับ วางไว้ใน Notepad นะครับ คลิกขวาเลือกเพจเลยเห็นไหมครับ มันก็จะมาให้กับเราเลยเลย เราก็สามารถที่จะไปวางไว้ให้กับคนอื่นและคนอื่นก็จะเข้ามาตอบคำถามให้กับเรานะครับ นี่ก็คือตัวอย่างของการสร้างแบบสอบถามแบบง่ายๆเลยนะครับดูนะครับว่ามันง่ายง่ายมากเลยนะครับ เราสามารถที่จะตกแต่งเพิ่มเติมได้นะครับ โดยการคลิกที่คำตรงการตั้งค่านะครับ การตั้งค่าตรงนี้นะครับ ตกแต่งเพิ่มเติมได้โดยคลิกที่การตั้งค่า เราก็คลิกที่การตั้งค่าปั๊บนะครับ เราสามารถที่จะตกแต่งได้ว่า คนที่จะมาตอบคำถามเราต้อง จำกัดให้ตอบได้เพียงหนึ่งครั้งนะครับและผู้ตอบต้องลงชื่อด้วย Google นะครับสามารถ หรือจะไม่ตอบหนึ่งครั้งก็ได้นะครับถ้าถ้าเราติ๊กเลือกสำหรับคนที่จะตอบคำถามเราจะต้องลงทะเบียนเข้ามาใน อีเมล Google เท่านั้นนะครับแล้วก็แก้ไขสามารถแก้ไขหลังจากส่งได้ไหมนะครับถ้าจะไม่ให้แก้ไขก็ติ๊กออกแต่ถ้าให้แก้ไขก็สามารถที่ติ๊กเข้าไปมันก็จะเราจะสามารถย้อนกลับมาแก้ไขได้และก็สามารถที่จะให้ดูผลสรุปข้อข้อความที่เราตอบกลับได้ไหมนะครับ อย่างนี้นะครับเป็นต้นเลยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ สับเปลี่ยนลำดับของคำถามได้ด้วยนะครับมาคลิกที่คำว่างานนำเสนอนะครับแล้วก็มาเลือกคำว่าสับเปลี่ยนลำดับของคำถามหรือแสดงความคืบหน้าของคำถามสมมติว่ามันมีอยู่ประมาณห้าหน้านะครับมันก็จะแสดงความ ความคืบหน้าว่าตอนนี้เราตอบไปได้หนึ่งหน้าสองหน้าสามหน้าแล้วนะครับแล้วก็สามารถเปลี่ยนข้อความได้ด้วยนะครับถ้าเกิดเราไม่เปลี่ยนเราก็จะใช้คำว่าเราได้บันทึกคำตอบของคุณไว้แล้วนะครับในในหน้าสุดท้ายในในการที่เวลาเราตอบคำถามนะครับเราก็สามารถเปลี่ยนได้ขอบคุณ ขอบคุณที่ตอบคำถามเรานะฮะขอบคุณที่ตอบ คำถาม อ่าอย่างนี้เราก็สามารถที่จะบันทึกได้เลยนะครับ อ่านี่คือวิธีการสร้างแบบสอบถาม อย่างง่ายๆนะครับและในกรณีกรณีที่เราต้องการที่ทำให้เป็นแบบทดสอบออนไลน์หรือเป็นข้อสอบออนไลน์ให้กับเด็กๆที่มาตอบก็เราก็ทำเหมือนกันครับเราก็ทำเหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่นผมอยากจะเพิ่มเติมเข้ามาจากส่วนที่สามนะครับ เป็น ส่วนที่สามนะสร้างเป็นส่วนที่สี่นะครับเราจะเป็นข้อสอบนะสมมตินะครับ บทสอบของท่านมีกี่คนนะก็เลือกคำตอบแบบ แบบตัวเลือกนะครับแบบตัวเลือกกอไก่ สี่คนนะขอไข่ อ่ากอไก่สี่ห้าคนขอไข่สี่คนคอควายสามคนงองูสองคนอย่างนี้นะครับ อ่าตัวนี้ ในแต่ละข้อนี้เราสามารถที่จะ เปลี่ยนจากข้อความเป็นรูปได้นะครับเพิ่มรูปภาพเข้าไปได้เป็นจำนวนเวลาคุณครูสร้างข้อสอบที่เป็นข้อสอบให้กับเด็กๆเนี่ยถ้าเป็นรูปภาพในการตอบคำถามคุณครูก็สามารถที่จะเอาเอารูปภาพตัวนี้เข้าไปแทรกเข้าไปใส่ได้เลยนะครับยกตัวอย่างเช่นข้อที่สี่เนี่ยผมใส่เป็นรูปภาพนะครับก็เป็นรูปภาพที่เราสร้างขึ้นอยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานั่นเองนะครับ ตัวอย่างใบไม้หนึ่งอันอย่างเงี้ยนะครับ เมื่อทำเสร็จนะครับมันก็จะเด้งมาให้กับเราเองนะครับเนี่ยครับก็จะได้คำตอบนะครับเป็นรูปภาพด้วยเป็นคำตอบด้วยนะครับ ต่อไปสร้างข้อที่สองนะครับสร้างข้อที่สองแล้วก็ทำเหมือนกันนะครับทำเหมือนกัน โรงเรียนมีกี่ มีอาคาร โรงเรียนมีอาคารกี่หลังสมมตินะครับ ตัวเลือกนะครับห้าหลัง นะครับ สี่ สาม สอง นะครับนี่ได้นะครับ ทีนี้เราจะทำให้มันเป็นข้อสอบนะครับเราจะทำให้มันเป็นข้อสอบเราจะทำยังไงนะครับเราก็ไปเลือกตรงนี้ครับการตั้งค่านะครับแล้วมาคลิกเลือกคำว่าแบบทดสอบนะครับแบบทดสอบตัวนี้นะครับเลือกแบบทดสอบแล้วก็คลิกเลือกคำว่าทำเป็นแบบทดสอบนี่นะครับเมื่อทำเป็นแบบทดสอบแล้วมันจะมีให้เราเลือกนะครับว่าตัวเลือกแบบทดสอบนั้นเราจะทำยังไงประกาศคะแนน สามารถเลือกได้ว่าทันทีหลังจากส่งคำตอบหรือภายหลังจากตรวจข้อสอบด้วยตนเองนะครับเราสามารถเลือกได้ทีนี้ผมอยากให้นักเรียนได้เห็นคะแนนสอบได้เห็นคะแนนเลยแล้วก็เลือกคำว่าทันทีหลังจากข้อสอบนะครับ ผู้สอบผู้ผู้ตอบสามารถดูคำตอบที่ผิดได้ไหมคำตอบที่ถูกได้ไหมแล้วก็ค่าคะแนนนะครับอันนี้ผมจะเอาออกเพราะว่าป้องกันเพื่อจะไม่ให้เวลาคนคนตอบคำถามแล้วรู้ว่าตัวเองตอบคำถามข้อไหนถูกนะครับจะไปบอกเพื่อนอ่าในนี้ก็เอาออกนะครับแล้วก็บันทึกเข้าไปนะครับสามารถเพิ่มลูกเล่นด้วยการสลับข้อได้ด้วยนะครับโดยการที่ไปคำว่างานนำเสนอนะครับแล้วก็สับเปลี่ยนลำดับของคำถามนะครับ อ่าเมื่อได้แล้วนะครับสังเกตดูว่าเมื่อเรา เรา ติ๊กให้เป็น แบบทดสอบแล้วนะครับแบบทดสอบแล้ว ข้อสอบของเราจะมีลักษณะที่เปลี่ยนไปนะครับจะมีคำว่าเฉลยคำตอบนะครับอ่าจะมีคำว่าเฉลยคำตอบเพิ่มเข้ามาแล้วคลิกคำว่าเฉลยคำตอบเพื่อไปเฉลยให้กับมันนะครับ เราก็เรียกว่าเฉลยเอาตัวไหนนะครับอ่าสมมติว่าห้าคนเป็นคำตอบที่ถูกต้องเราก็ติ๊กที่ห้านะครับจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องและเราก็สามารถใส่ค่าคะแนนได้เราอยากให้เป็นกี่คะแนนนะครับข้อนี้สอบข้อนี้ได้ห้าคะแนนอ่าหรือ อาคารมีกี่หลังสี่หลังนะครับเป็นคำตอบที่ถูกต้องก็เฉลยคลิกคำว่าเฉลยคำตอบแล้วก็เลือกคำว่า สี่หลังนะครับเลือกห้าคะแนนเลือกสองคะแนนนะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับอ่าเนี่ยแล้วเราก็ไปดูนะครับมุมมองที่คนเขา จะเป็นอ่าคนตอบเข้ามานะครับอ่าสมมติใส่อีเมลนะครับเพราะว่าผมตอบ อ่าใส่เป็นตัวเลขเท่านั้นอ่า ตัวอย่างนะครับ อ่า อ่าสมมุตินะครับอ่า ส่วนในมีชื่อถัดไป อ่าที่สองอ่าตอบ ถัดไป อ่าส่วนที่สามจะเป็นคะแนนละนะครับมีคะแนนเห็นไหมครับเป็นแบบทดสอบมีคะแนนสองคะแนนห้าคะแนนนะครับตอบว่าเท่าไหร่อาคารนี้มีหลังห้าหลังอ่า สังเกตนะครับว่าเมื่อกี้บุคลากรเราอยู่ถ้าเกิดเปิดแต่ละครั้งเนี่ยจะไม่เหมือนกันเลยเพราะว่ามันจะมีการสลับนะครับแล้วก็สามารถสลับข้อสลับอันนี้กันด้วยนะครับ อ่า อาคารกี่หลังมีสี่หลังอันนี้มีห้าอ่า หรือว่าตอบถูกไหม จำนวนนักเรียนของคุณ หกสิบ ห้าสิบสองกดส่งนะครับ ก็จะดูคะแนนอ่าสามารถดูคะแนนได้ด้วยนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เราติ๊กว่าดูคะแนน ก็คะแนนเจ็ดนะครับ เพราะว่าตอบสองข้อถูกเลยก็ได้เจ็ดคะแนนนี่อย่างนี้เป็นต้นนะครับ นี่คุณครูก็สามารถที่จะเอาไป ให้กับนักเรียนได้ได้ตอบโดยการให้ลิงก์กับนักเรียนนะครับในการไปที่กดส่งนะครับ แล้วก็เลือกตัวลิงก์นะครับ แล้วก็ตัดลิงก์ ยู อาร์ แอล ให้สั้นลงนะครับ แล้วก็ Copy แล้วก็เอาส่งไปให้กับเด็กๆในแชทใน ไลน์ อะไรก็ว่ากันไปนะครับ ก็เป็นการสร้างฟอร์มนะครับ แบบฟอร์มแบบสอบถาม แล้วก็ข้อสอบอย่างง่ายๆนะครับ ก็เอาไปทดสอบเอาไปลองใช้กันดูนะครับ เผื่อมีอะไรก็สามารถที่จะพูดคุยแล้วก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้นะครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากด้วยกด Subscribe ให้ด้วยกดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อติดตามความเคลื่อนไหวแล้วคลิปอื่นๆของเรานะครับ ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับ ก็ คงจะจบการ เรียนนะครับในส่วนของอการทำ ข้อสอบออนไลน์ แล้วก็การทำ แบบสอบถามออนไลน์ไว้เท่านี้นะครับ เราสามารถที่จะกลับไปดูแล้วก็เข้าไปชม อี พี อื่นๆได้ด้วยนะครับ ก็ฝากช่องไว้ด้วยนะครับ KruTum Channel นะครับ KruTum Official นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ พูดช่องตัวเองผิดนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปอื่นๆ มาให้กับพวกเรานะครับ ก็ถ้ามีประโยชน์นะครับ ถ้า มีประโยชน์กับเพื่อนครูของเรา เราก็สามารถที่จะเอาไป เผยแพร่หรือเอาไปแชร์กันก็ได้นะครับ แล้วก็ ฝึกไว้บ่อยๆนะครับ เราก็จะทำเป็นเองนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ